เมื่อซาร่าและมาเน่ไม่อยู่เนี่ยนะครับตัวรุกที่หงแดงควรจะไปคว้าตัวมาเนี่ยมันมีใครกันบ้าง วันนี้เกมเองลองหยิบมา สี่ คน แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตาคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆหรือเปล่า ไปติดตามกันในหงเล่นเกมเล่าครับ สนับสนุนโดย Suzuki Mega Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปี ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ รับข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หรือเลือกรับส่วนลด อุปกรณ์ตกแต่ง มูลค่าสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท พิเศษ รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมัน มูลค่า สามพัน บาท และบัตรชมภาพยนตร์ฟรี สอง ที่นั่ง เมื่อจองและรับรถวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หงเล่นเกมเล่าวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของการหาตัวแทนซาร่าและมาเน่ในช่วง African Cup of Nations ครับที่พวกเขาเนี่ยจะต้องหายไปร่วมๆหนึ่งเดือนเลยนะครับทีนี้เนี่ยในตลาดหน้าหนาวเนี่ยหงแดงเนี่ยควรจะเสริมใครบ้างหรือเปล่าเพราะว่าแหมถ้าไม่เสริมเนี่ยเหนื่อยแน่ๆใช่ไหมล่ะครับต้องบอกอย่างนี้ครับในยามที่ทีมเนี่ยลำบากเจออาการบาดเจ็บเยอะแยะมากมายวิกฤตกองกลางบาดเจ็บเยอะเนี่ยหรือว่าปีที่แล้วอย่างแผงหลังเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลของเราเอาตัวรอดได้หลายต่อหลายเกมเนี่ยก็เกิดจากความสุดยอดของแนวรุกอย่างซาดิโอมาเน่และโมฮาเหม็ดซาลาห์ทั้งนั้นเลยนะครับพวกเขาคือผู้นำในแนวรุกของเราครับและมีอัตราการยิงประตูกับแอสซิสต์ในระดับที่น่าพึงพอใจมากๆโดยซาลาห์ณเวลานี้ยิงไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูกับ เก้า แอสซิสต์จากทุกรายการซึ่งถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดในยุโรปเป็นรองแค่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับส่วนซาดิโอมาเน่ตอนนี้ซัดไป เก้า ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ทั้งคู่เนี่ยยังคงเป็นแนวรุกคนสำคัญในการขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับเรื่องมันเกิดตรงนี้ฮะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เนี่ยซาร่าและมาเน่เนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปเข้าแคมป์ทีมชาติเพื่อเตรียมความพร้อมในศึก African Cup of Nations ในทันทีครับซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับเชื่อว่าหงแดงของเราเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานทั้งคู่ถึง แปด นัดรวมทุกรายการแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมชาติของแต่ละรายเนี่ยจะสามารถทะลุผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้มากแค่ไหนด้วยคือแบบยิ่งลึกก็ยิ่งนานครับ <laughs> แนวรุกที่เหลืออยู่ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือว่ามีคุณภาพนะครับเพียงแต่ว่าการไร้ซาร่าและมาเน่ในช่วงสำคัญที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในการที่จะลุ้นแชมป์แบบนี้ทั้งคุณภาพในเกมรุกการจบสกอร์การสร้างสรรค์เกมเนี่ยมันอาจจะ drop ลงไปครับวันนี้เราเลยหยิบสี่แข้งที่ผมคิดว่าเอ้ยน่าสนใจและน่าเสริมเอาคนแรกก่อนเลยไหมเอ้ยเดี๋ยวก่อนกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับเอออ่ะเอาคนแรกก่อนเลยราฟินยาครับคนนี้เนี่ยที่หนึ่งในใจเลยครับแม้ว่าลีดส์ยูไนเต็ดจะมีผลงานที่เรียกว่าย่ำแย่เลยครับเมื่อคืนเพิ่งโดนไปเจ็ดลูกนะฮะแล้วก็ฟอร์มพวกเขาไม่ได้โดดเด่นเหมือนฤดูกาลก่อนเลยครับแต่สำหรับแข้งตัวหลักอย่างราฟินยาเนี่ยก็ยังคงผลงานยอดเยี่ยมเอาไว้ได้นะครับคือฤดูกาลนี้เนี่ยแข้งชาวบราซิลวัยยี่สิบสี่ปีคนนี้ทำมาแล้วเจ็ดประตูกับสี่แอสซิสต์และจากสถิติล่าสุดนะฮะระบุออกมาชัดเจนเลยว่าการทำประตูทั้งหมดของลีดส์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้มาจากราฟินยาถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ นอกจากนี้ครับเขายังครองอันดับหนึ่งแทบจะทุกๆด้านครับจากบรรดาแนวรุกของทัพยุงทองทั้งหมดนะครับ เพราะราฟินญาเนี่ยเป็นดาวซัลโวของทีม เป็นนักเตะที่หาโอกาสยิงได้มากที่สุดในทีม ยิงเข้ากรอบมากที่สุด เลี้ยงบอลมากที่สุด และสร้างโอกาสก็ได้มากที่สุดเช่นกันนะครับ นี่ขนาดผลงานทีมโดยรวมยังไม่ดีนะฮะ ลองนึกภาพว่าถ้าเขาย้ายมาอยู่กับทีมที่มีระบบ ทีมที่เขาไม่ต้องแบกภาระมากจนเกินไปเนี่ย ศักยภาพของเขาจะแสดงออกมาได้มากขนาดไหน อ่า น่าคิดใช่ไหมล่ะ อีกเรื่องที่ดูจะไม่เป็นปัญหาแน่นอนแหละคือเรื่องของการปรับตัวนะครับ ราฟินญาเนี่ยรู้จักแข้งชาวบราซิลของเราเป็นอย่างดีครับ ทั้งฟิมิโน ฟาบินโยและอาริซงนะครับ ซึ่งตัวฟาบินโยเองเนี่ยนะครับก็เคยให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าอยากให้เพื่อนของเขาคนนี้ย้ายมาค้าแข้งด้วยกันที่แอนฟิลด์เออเรียกว่าจีบกันออกสื่อเลยนะครับ ทีนี้ลองมาพูดถึงปัญหากันบ้าง ที่มันน่าจะเหนื่อยหนักหน่อยก็คือเรื่องของค่าตัวครับลีดยูไนเต็ดเองคงจะไม่ยอมขายให้ลิเวอร์พูลถูกๆแน่นอนครับแม้ว่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยราฟินญาจะถูกปักป้ายพร้อมขายในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ด้วยผลงานอันโดดเด่นในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับอาจจะทำให้ทัพยุงทองเนี่ยตัดสินใจอัพค่าตัวสูงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับซึ่งผมว่านั่นแหละจะเป็นปัญหาที่หงแดงเนี่ยอาจจะเบรกแล้วก็เอ๊ไว้ก่อนดีกว่าวะอะไรแบบนี้นะครับก็จริงๆสำหรับผมเนี่ยทุ่มไปเถอะนะครับซื้อไปเถอะนะฮะแต่สำหรับผมราฟินญาสักสี่สิบห้าสิบ ล้านกำลังดีนะราคาเท่าโชต้าผมว่าไม่แย่เลยนะครับหกสิบก็แพงไปนิดนึงเออเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะเป็นไปได้ไหมแต่ว่าอยากได้มากเพื่อนๆคนไหนอยากได้ราฟินญาพิมพ์หนึ่งในคอมเมนต์นะฮะเอออ้าวคนที่สองครับลุยส์ดิอาซครับลุยส์ดิอาซเป็นปีกซ้ายชาวโคลอมเบียวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับของ เอฟ ซี ปอร์โตจะสังเกตว่าแต่ละคนที่มีข่าวเนี่ยจะอยู่ในช่วงวัยเนี่ยแหละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า อะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นโจทย์ที่เจนคล็อปต้องการจะเสริมเพื่อสร้างทีมสร้างสามประสานในชุดถัดไปนะครับลุยส์ดิอาซตอนนี้อยู่กับ เอฟ ซี ปอร์โตครับตัวเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมากขึ้นในระยะหลังนะครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นที่รู้จักของแฟนบอลมากนะครับแต่ต้องบอกว่าดิอาซมีผลงานที่จับต้องได้ครับถือว่าไม่ใช่นักเตะขี้หมูขี้หมาเลยโดยในศึกโคปาอเมริกาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเขาพาโคลอมเบียไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศก่อนจะคว้าตำแหน่งอันดับสามของทัวร์นาเมนต์มาครอบครองได้ผลงานของเขาในศึกครั้งนี้คือสี่ประตูครับเทียบเท่ากับเลโอเนล Messi เอ็ม วี พี ของงานเลยนะครับสำหรับทีมชาติโคลอมเบียตอนนี้ผมมองว่าต่อจากราดาเมลฟาลเกาและฮาเมสโรดริเกสก็มีดิอาซนี่แหละครับที่โดดเด่นขึ้นมาและกลายเป็นความหวังของพวกเขาในระยะหลังนะไม่ใช่เท่านั้นนะครับดิอาซยังรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมไว้ต่อเนื่องนะครับหลังกลับมารับใช้สโมสรอย่าง เอฟ ซี ปอร์โตในซีซั่นนี้เนี่ยเขายิงไปถึงสิบสามประตูกับสามแอสซิสต์จากทุกรายการครับและพาปอร์โตขึ้นนำจ่าฝูงในลีกแถมตัวเองเนี่ยยังนำเป็นดาวซันโวอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ครับดิอาซยังเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้เตะตาที่สุดครับเมื่อลิเวอร์พูลต้องดวลกับ เอฟ ซี ปอร์โตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้จากสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะครับแข้งชาวโคลอมเบียรายนี้มี plan จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าครับแต่ว่าถ้าหากหงแดงเดินหน้าเข้าหาในเดือนมกราคมเนี่ยพร้อมกับข้อเสนอที่ประทับใจปอร์โตก็ไม่แน่ครับว่าเราอาจจะได้ตัวดิอาซมาเป็น backup ให้กับซาร่าและมาเน่ผมอยากได้ครับ <laughs> เพื่อนๆอยากได้ดีอาร์ตพิมพ์สองแล้วบอกเหตุผลหน่อยนะฮะคนที่สามครับคนนี้หลายคนอยากได้มากและมีข่าวมานานมากๆครับแล้วก็แน่นอนเรื่องของการปรับตัวไม่ต้องละเพราะเขาคือนักเตะอังกฤษครับจารอดโบเว่นครับนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ลือกันให้แซ่ดนะฮะและสื่อเชื่อว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยแอบส่งแมวมองไปตามดูฟอร์มเขาอยู่ นับตั้งแต่ย้ายจากฮัลล์ซิตี้เพื่อมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลงานของเขาก็เฉิดฉายออกมาเป็นตัวรุกที่น่าจับตามองมากๆคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเลยครับผลงานของชาร์ลอตโบเว่นในฤดูกาลนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับจากทุกรายการซัดไปแล้วสี่ประตูกับอีกหกแอสซิสต์และมีส่วนสำคัญในการหยุดสถิติไร้พ่ายของลิเวอร์พูลด้วยการกดไปสองแอสซิสต์พาขุนค้อนเปิดบ้านเอาชนะหงแดงไป สามสอง ด้วยนี่คือนักเตะที่ทำให้เรานึกถึงเดียโกโชตาก่อนที่จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลครับแม้ว่าตัวเลขจะไม่เวอร์วังครับแต่สไตล์การเล่นดูมีแววไปที่สวนกับระบบของเจนคล็อปเหมือนกันนะครับด้วยความรวดเร็ววิธีการสร้างสรรค์เกมเท้าซ้ายเฉียบคมและทีเด็ดจากลูก set piece มันน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเขามีคุณสมบัติครบถ้วนที่สามารถนำมาพัฒนาต่อเพื่อไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็นสุดยอดนักเตะได้ครับที่สำคัญนะครับปีกชาวอังกฤษรายนี้อายุเข้าเกณฑ์เลยครับยี่สิบสี่ปีเท่านั้นอยู่ในช่วงวัยที่ไม่ได้เด็กเกินไปและก็ไม่ได้แก่เกินไปคุณภาพของเขาเนี่ยมากกว่าดาวรุ่งแต่ก็ยังมีระยะเวลาในการพัฒนารวมถึงอายุการใช้งานอีกหลายปีเลยครับซึ่งตรงนี้เราต้องไม่ลืมนะครับว่าซาร่ามาเน่และฟิมิโน่เนี่ยกำลังแตะเลขสามสิบแล้วโบเว่นเองเนี่ยอาจจะกลายเป็นส่วนสำคัญสำหรับแผนการถ่ายเลือดใหม่ในอนาคตของลิเวอร์พูลก็ได้ที่จริงเนี่ยก็แทบทุกคนที่เราพูดมาเลยนะฮะและจากการคาดการณ์นะครับเชื่อกันว่าโบเว่นเนี่ยอาจจะมีค่าตัวที่ถูกกว่าสองตัวเลือกแรกเขาว่ากันว่าอาจจะมาสักสามสิบห้าล้านปอนด์แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองต่างนะผมมองว่าโบเว่นเป็นนักเตะอังกฤษอ่ะมันอาจจะแพงกว่าก็ได้นะฮะในมุมมองผมคือการซื้อนักเตะอังกฤษในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยโอ้โหแล้วซื้อหน้าหนาวเนี่ยแพงชิบหายนะครับก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเวสต์แฮมจะปล่อยไหมเพราะว่าโบเว่นก็เป็นกำลังหลักนะเป็นผมผมก็คงไม่ปล่อยอ่ะแต่ถ้าเขาเสนอมาแบบ ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์อันนี้ต้องปล่อยละ <laughs> แต่เราจะทุ่มขนาดนั้นไหมอ่ะเออมันมันก็มันก็ยากมากนะครับที่ลิเวอร์พูลจะทุ่มขนาดนั้นแต่ก็อยากได้ครับจริงๆอยากได้ทั้งสามคนข้างบนเลยเอามาเป็นสามประสานเซตใหม่ <laughs> แล้วก็มีโชต้ารวมอยู่ด้วยนะครับคนสุดท้ายนะครับแถมให้หน่อยครับคริสโตเฟอร์แอนคุนคูครับอันนี้ผมบอกก่อนนะฮะว่าไม่ใช่เอ็นผอหรือว่าไม่ใช่เอ็นพาโรงฮะแต่ว่าเป็นเอ็นคุณคูฮะตลกซะแล้วกูนี่เอ็นคุณคูครับเป็นแข้งชาวฝรั่งเศสวัยยี่สิบสี่ปีของอาร์เบไลป์ซิกครับที่สามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางตัวริมเส้นและกองกลางตัวรุกครับมีจุดเด่นในความสามารถเฉพาะตัวที่ไม่ธรรมดาครับและความเฉียบคมรวมถึงการหาพื้นที่ในการทำประตูได้ดีครับสำหรับแข้งรายนี้เนี่ยแม้ความเป็นไปได้กับลิเวอร์พูลจะน้อยมากแต่ว่าถ้ามีโอกาสที่จะคว้าเข้ามาในถิ่นแอนฟิลด์ก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับเพราะผลงานของเอ็นคุณคูฤดูกาลนี้มันยอดเยี่ยมมากครับทุกรายการยิงไปสิบห้าประตูกับสิบแอสซิสต์แถมยิงประตูเทียบเท่ากับโมเมดซาลาห์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วนะครับที่จำนวนเจ็ดประตูด้วยในรายการนี้เจ้าตัวยิงประตูเป็นรองแค่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และเซบาสเตียนฮอลเลอร์เท่านั้นนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับวูสกอร์เว็บไซต์ชื่อดังยกเครดิตให้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดใน ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มหากนับแค่ทีมที่ตกรอบไปแล้วเท่านั้นนะครับโดยมีคะแนนเรตติ้งอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสี่ คะแนนครับมากกว่าอันดับสองอย่างจูดเบลลิงแฮมซึ่งได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดหกสอง ครับอีกหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมของเขาในปีนี้ครับคือการพาทัพไลป์ซิกบุกมาแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หกสาม โดยเกมนั้นเนี่ยทั้งสามประตูของทัพไลป์ซิกเนี่ยเกิดจากแฮตทริกของแข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้เนี่ยแหละครับและหลังจากนั้นไม่นานครับเอ็นคุนคูก็มีข่าวพัวพันกับแมนซิตี้ทันทีนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้เรื่องของการทำประตูนะครับนั่นคือการสร้างสรรค์โอกาสเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาจ่าย key pass ได้มากที่สุดเป็นอันดับสิบเก้าของยุโรปครับด้วยจำนวนการจ่ายทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดครั้งมากกว่าอังเคลดิมาเรียเจดันซานโช โทนี่โครสแอนดรูโรเบอร์สันและซาดิโอมาเน่ซะอีกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับนอกจากทัพเรือใบสีฟ้าแล้วเนี่ยเอ็นคูยังตกเป็นข่าวได้รับการสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงยูเวนตุสเรอัลมาดริดโอ้โหคือเยอะมากนะครับจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยจะไปเบียดแย่งตัวเอ็นคูมาได้แต่ว่าถ้าได้เนี่ยชอบนะยิงดีจ่ายดีโอ้ดีไปหมดเลยนะครับท้ายที่สุดนะครับจากทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งสี่คนเนี่ยจะเห็นว่า rate อายุเนี่ยอยู่กัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยมั่นใจได้เลยว่าถ้าลิเวอร์พูลต้องการจ่ายเงินซื้อแข้งเหล่านี้เข้ามาคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่การซื้อเพื่อแก้ปัญหาระยะสั้นแน่นอนแต่มันจะเป็นการซื้อเพื่อมองระยะยาวแล้วว่าเออน่าจะ work นะกับทั้งสี่คนนี้นะฮะถ้าดึงมาสักคนหนึ่งก็น่าจะเป็นอนาคตของสามประสานในอนาคตได้เลยนะครับจริงๆก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับที่ซาร่าและมาเน่จะมีกำหนดต้องเดินทางไปเข้าแคมป์ทีมชาติเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับอยากได้แข้งคนไหนมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลยามที่ไม่มีซาร่าและมาเน่ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับนี่คือทั้งหมดของหงเล่นเกมเล่าติดตามหงเล่นเกมเล่ากันได้ทุกสัปดาห์นะครับมีมาอัปเดตกันแน่นอนและต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราซูซูกิครับขอบคุณมากๆครับเอ้ยขอบคุณครับมีสปอนเซอร์ครับสักทีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เกมเองกดติดตามให้เกมเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้เกมเองแล้วก็ซูซูกิด้วยนะครับเอ้ยลูกค้ารักกูตายละเอาล่ะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ